เออนะมันบางทีมันก็ต้องมีบ้างนะอารมณ์แบบเนี้ยอารมณ์แบบโอ้โหกลับมาจากนรกโกงความตายได้สำเร็จนะกำลังจะลงหลุมอยู่รอมร่อสุดท้ายนะฮะฟื้นคืนชีพขึ้นมาซะอย่างนั้นโอ้โหเมื่อคืนนี้ ใครไม่ได้ดูเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทีมหัวตารางอย่างแอสตันวิลล่าโดยเฉพาะยิ่งถ้าท่านเป็นเด็กผีนะฮะแล้วก็ทำตามคำแนะนำของผมพี่ว่านอนๆแม่งไปเถอะ <laughs> นะก็ขออภัยด้วยที่แนะนำแบบนั้นคือผมก็คิดแบบนั้นนะแต่ผมยังเป็นต้องดูเพราะว่ามันต้องดูเป็นงานเมื่อคืนนี้ก็เลยแนะนำนะฮะใครที่ขี้เกียจอดหลับอดนอนใครที่กลัวจะพักผ่อนไม่พอใครที่จะต้องคิดว่าตื่นมาดูดึกดึกดื่นดื่นหรืออดหลับอดนอนดูบอลตอนดึกแล้วจะต้องเจอกับสิ่งที่มันน่าผิดหวังน่าหดหู่ต้องเจอกับภาพที่มันแบบน่าอนาถน่าบาดตาบาดใจอะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องไปดูก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครใครที่ไม่ได้ดูเกมนี้ตามคำแนะนำของผมหรือตามที่ตัวเองคิดนะฮะก็พลาด นะพลาดมหันต์ หรือใครก็ตามนะครับที่จบครึ่งแรกเห็นพลพรรคปีศาจแดงตามตูดคู่แข่งนะฮะตามหลังผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่าสองประตูต่อศูนย์แล้วก็รู้สึกแบบกูยอมดีกว่ามอบดีกว่านอนดีกว่าเสียเวลาดูไม่รู้จะดูไปทำเหี้ยอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะก็ปิดทีวีหรือตัดสินใจนะปล่อยให้ตัวเองเคลิ้มจนหลับไปไม่ได้ดูครึ่งหลังอันนี้ก็ถือว่าพลาดมหันต์เช่นกันนะครับเพราะว่าเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแอสตันวิลล่าก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่มันเกิดความดราม่านะฮะแล้วมันก็มีเรื่องที่น่าจดจำหลายต่อหลายอย่างนะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ comeback กลับมาหลังจากโดนคู่แข่งนำห่างถึง สองศูนย์ นะครับอันนี้กลับมาชนะได้ก็ต้องบอกว่าครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยมันแตกต่างกันนะแล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะฮะที่แมนยูนะผู้เล่นของแมนยูถ้าครึ่งหลังนะเอาเอาเฉพาะครึ่งหลังก็โชว์ฟอร์มกันได้ดีนะครึ่งหลังถือว่าเล่นกันได้ดีเป็นอีกเกมหนึ่งของฤดูกาลนี้ที่จัดว่าแมนยูโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจวงเล็บเฉพาะในครึ่งหลังเพราะครึ่งแรกนี่อะไรของแม่งก็ไม่รู้นะคือต้องโดนโห่อ่ะคือจบครึ่งแรกโดนนำ สองศูนย์ นี่แมนยูโดนโห่เลยนะฮะเสียงโห่นี่ลั่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยแล้วก็เป็นเกมที่ลาสมุสฮอยลุนครับลาสมุสฮอยลุนเป้าสะอาดมาตลอดในพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้สามารถทำประตูแรกในศึกพรีเมียร์ลีกให้ตัวเองได้สำเร็จแล้วนะฮะแถมเป็นประตูชัยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซะด้วยเห็นอารมณ์และความรู้สึกของดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กผู้นี้หลังจากที่กระทุ้งประตูเข้าไปตรงตะข่ายนะโอ้โหน้ำตาไหลเลยนะ นะครับลาสมุสฮอยลุนคือดีใจมากและสะใจกันมาก แล้วเพื่อนร่วมทีมเนี่ยโอ้โหวิ่งมาแสดงความยินดีกันแบบทั่วหน้าขนาดองเดรโอนาน่านะฮะยังวิ่งออกมาจากปากประตูตัวเองวิ่งนะฮะข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งเลยเพื่อที่จะมาแสดงความดีใจกับลาสมุสฮอยลุนโทษฐานที่ ปลดล็อกนะครับนับหนึ่งได้ในพรีเมียร์ลีกสักทีก็หวังว่าประตูนี้จะช่วยให้ดาวยิงผู้นี้นะครับเกิดความมั่นอกมั่นใจมากขึ้นพูดถึงเกมเมื่อคืนนี้ หลายท่านคงเห็นนะฮะที่ได้ถ้าได้ดูนะครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ของแมนยูนะคือเปิดเกมขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นแอสตันวิลล่าผู้มาเยือนเนี่ยที่ครองบอลบุกใส่แมนยูได้มากกว่า ทั้งทั้งที่พวกแม่งก็เล่นในบ้านตัวเองนะเป็นทีมเยือนเนี่ยครองบอลแล้วก็เข้ามาป้วนเปี้ยนเข้ามาโจมตีนะครับเข้ามาสร้างความกดดันให้กับเจ้าถิ่นเนี่ยในกรอบเขตโทษได้มากกว่าเดี๋ยวเสียเตะมุมเดี๋ยวถูกยิงนะครับเดี๋ยวคู่แข่งหลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษผมก็นอนดูอยู่ผมก็ยังคิดอยู่เลยอะไรกันวะเนี่ยคือตัวผู้เล่นมันไม่ได้เป็นรองอะไรขนาดนั้นนะโอเคแหละเรื่องฟอร์มการเล่นเป็นรองแต่แบบเอ้ยเล่นในบ้านนะเฮ้ยทำไมปล่อยให้เขาครองบอลบุกเข้ามาในกรอบเขตโทษของตัวเองในขณะที่ตัวเองอะแทบจะหาจังหวะ นะเข้าไปทำอะไรคู่แข่งไม่ได้เลยแล้วก็มาเสียฟรีคิกง่ายๆไอ้ฟรีคิกก็น่าโมโหนะฮะคือไอ้บรูโน่แฟร์นันด์ก็ไม่น่าไปทำฟาวล์คู่แข่งคือมันเกิดจากความไม่ละเอียดอะอย่างที่เราพูดแล้วพูดเล่านะพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับบางจังหวะควรจะเน้นก็ไม่เน้นนะฮะบางจังหวะอย่างดาโลเนี่ยจ่ายบอลคืนหลังแบบไม่ไม่ดูตาม้าตาเรือคือมันเป็นจังหวะที่ไม่ควรจะพลาดนึกออกไหมฮะเข้าใจนะฮะคือแบบจังหวะแบบเนี้ยเฮ้ยมึงมึงไม่ควรพลาดแต่มึงก็เลินเล่อมึงก็แบบเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะไอ้บรูโน่เหมือนกันอยู่ดีๆไปเตะยอดอกเขาเสียฟรีคิกนะคือแมนยูต้องลดความผิดพลาดลักษณะนี้ลงให้ได้นะคือมันไม่มีความจำเป็นอยู่ดีๆไม่ต้องไปเตะเขาขนาดนั้นก็ได้เขายังหันหลังให้มึงอยู่แล้วเขายังพลิกบอลไม่ได้มึงไปทำฟาวล์เขาเพื่อให้เขาได้ลูกตั้งเตะให้ได้ลูก set piece เปิดบอลเข้ามาโจมตีแล้วดูเนี่ยฮะจากฟรีคิกเปิดเข้ามาก็เปิดเข้ามาจอนจอนแม็กกินมันก็เปิดเข้ามาเปิดโค้งเข้ามาโอนาน่าแม่งยืนเหี้ยอะไรสัตว์แม่งยืนเป็นเป็นสากกระเบือเข้าสิงหน้าแข้งไอชิบหายไม่อยากจะด่าคือถามว่าผิดพลาดไหมก็ไม่ถึงกับผิดพลาดอะไรคือมันไม่ได้ไม่ได้รับลูกหลุดมือไม่ได้รับกระชอกไม่ได้ทำบอลลั่นแต่มึงยืนเหี้ยอะไรสัตว์นะคือมึงยืนแบบโอ้โหไอ้เหี้ยมึงไม่ขยับมึง คือพูดตรงๆอ่ะมันควรจะทำอะไรมากกว่ามึงยืนเฉยๆแล้วก็ปล่อยให้ลูกแม่งเข้าประตูไปดื้อๆนะคือแบบกูงงนะประตูที่สองก็เหมือนกันเสียง่ายๆเลยครับเปิดเข้ามามง ตั้งที่เสาสองมีตัวอยู่หน้ากรอบเขตโทษก็ยืนดูกันหมดยืนขาแข็งขาตายแล้วเกมรุกครึ่งแรกนะฮะโอ้โหไม่อยากจะพูดต่างคนต่างเล่นนะได้บอลมาก็ค่อยไปคิดเอาจะเล่นแบบไหนส่วนใหญ่จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวมากกว่าใช้ระบบการเล่นหรือรูปแบบการเล่นที่มีทีมเวิร์กนะฮะก็ ต่างคนต่างเล่นตามบุญตามกรรมตามมีตามเกิดอย่างที่ผมเคยอธิบายเอาไว้ผมว่าจุดเปลี่ยนเนี่ยคือตอนโดนโห่เนี่ยแหละนะฮะคือมันต้องคิดละเอริกเทนฮากตูดร้อนแล้วนะฮะคือถ้าคาบ้านเมื่อคืนนี้คาบ้านอีกผมว่าคงไม่รอดแล้วล่ะนะคงไม่รอดแล้วล่ะเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าคุณจะแบบคุณจะไม่ชนะใครเลยสี่เกมห้าเกมติดต่อกันแล้วคุณจะเหมือนคุณจะยิงประตูไม่ได้ด้วยซ้ำอะไรแบบเนี้ยเสียงโห่เนี่ยแหละครับดังลั่นเลยนะเมื่อคืนนี้ถ้าใครดูถ่ายทอดสดอยู่จะได้ยินเสียงโห่ตอนผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกเสียงโห่จากแฟนบอลเจ้าถิ่นนะจากเรดอาร์มี่เนี่ยดังกระหึ่มโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยคือมันมันเหมือนไปปลุกจิตสำนึกของผู้เล่นปีศาจแดงและเอริกเทนฮากนะในช่วงพักครึ่งคงจะเขาเรียกว่าปลุกระดมลูกทีมเต็มที่ประมาณว่าเฮ้ยวัดใจกันนะคือถ้ามึงอยากให้กูถูกปลดออกจากตำแหน่งถ้ากูอยากอ่าถ้าพวกมึงอยากให้กูโดนไล่ออกมึงก็ลงไปเล่นเหมือนเดิมหยอแยะหยอแยะเหมือนเดิมแต่ถ้ายังอยากอยู่ด้วยกันอยากทำงานด้วยกันก็ลงไปสู้แล้วก็พลิกสถานการณ์กลับมาให้ได้ปรากฏว่าครึ่งหลังแม่งหนังคนละม้วนเลยครึ่งหลังนี่กลายเป็นหนังคนละม้วนเลยนะฮะเป็นหนังคนละม้วนทั้งเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าแมนยูเนี่ยอยู่ดีๆยกระดับตัวเองขึ้นมาเกมรุกเล่นกันวูบวาบทั้งอเลฮันโดกานาโชไปอยู่ทางขวาแล้วดีนะฮะดีกว่าทางซ้ายด้วยซ้ำนะฮะอเลฮันโดกานาโชมาคัสแรดฟอร์ดเมื่อคืนเนี้ยนะเกมกับแอสตันวิลล่าผมมองว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดของนักเตะผู้นี้ในฤดูกาลปัจจุบันเลยนะฮะแรดฟอร์ดเนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายิงได้สองประตูหนึ่งประตูมาจากจุดโทษด้วยซ้ำนะเล่นไม่ดีเลยเหยาะแยะเหยาะแยะไม่เอานะฮะดูไม่มีความตั้งอกตั้งใจดูแบบมันเฉยๆช้าๆเนิบๆนับๆเมื่อคืนนี้แรดฟอร์ดมุ่งมั่นทุ่มเทแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีทำแอสซิสต์ให้นะฮะทำแอสซิสต์ได้คานาโชยิงสองประตูลัสมุทฮอยลุนทำประตูได้เป็นครึ่งหลังที่แมนยูเล่นเกมรุกได้ได้วูบวาบแล้วนักเตะเนี่ยตั้งอกตั้งใจวิ่งกันพล่านนะมีแบบบีบสูงเข้าไป press ใส่คู่แข่งแย่งบอลได้เร็วแล้วก็จู่โจมทันทีนะก็ปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยแค่สามนาทียิงยิงตีไข่แตกได้ปรากฏถูก วี เอ อาร์ ยึดคืนเพราะล้ำหน้าซึ่งมันก็ชัดเจนตอนนั้นผมคิดแล้วนะโอ้โหไอ้เหี้ยสามนาทีมึงตีไข่แตกได้นี่มึงกลับมาได้เลยพอมึงถูก วี เอ อาร์ ยึดคืนเราก็หมดอารมณ์คิดโอ้มันคงไม่ไหวแต่ดูไปดูมาเฮ้ยแมนยูยกระดับตัวเองขึ้นมาได้ดีในทางกลับกันนะครับทุกท่านแอสตันวิลล่าจากครึ่งแรกเนี่ยนะครึ่งแรกเนี่ยก็ดูเกมรับเกมรุกนะฮะทำประตูได้เกมรับก็ไม่พลาดอะไรง่ายๆมากนะมีฟอร์มการเล่นมีทีมเวิร์คครองบอลได้มากกว่าแมนยูด้วยซ้ำแต่พอครึ่งหลังนี่โอ้โหเฮ้ย เตะกันเขาเรียกอะไรอ่ะผิดฟอร์มนะอยู่ดีๆผิดฟอร์มครึ่งหลังนี่ผิดฟอร์มเลยนะครับเกมรุกนี่แบบเป็นอัมพาตไปเลยเกมรุกนี่แทบแบบแทบไม่มีอะไรเลยนะฮะทางซ้ายทางขวาหรือหน้าเป้าอย่างโอลิวัตกินส์นะครับเกมรับนี่แบบโอ้เดี๋ยวผิดพลาดเดี๋ยวโดนแย่งง่ายๆเดี๋ยวจ่ายเสียเดี๋ยวจ่ายบอลขาดเดี๋ยวจ่ายเกินสุดท้ายพอแมนยูตีไข่แตกได้โมเมนตัมมันเหวี่ยงกลับมานะครับความมั่นอกมั่นใจมันกลับมาไอ้จิตวิญญาณปีศาจแดงแบบเดิมๆนะฮะ United will never die เนี่ยแม่งกลับมาก็เลยสามารถพลิกสถานการณ์กระชากตัวเองเนี่ยกลับมาจากอเวจีมหานรกกลับมาเป็นผู้ชนะโอ้โหพูดสลูเลยไอ้สัตว์ นะก็น่าดีใจน่าชื่นใจที่โดนนำ สองศูนย์ พอกลับมาชนะได้เนี่ยมันเป็นชัยชนะที่มีคุณค่านะครับเป็นชัยชนะที่แบบทำให้ใจเนี่ยมันฟูฟ่องมันอิ่มเอมมากกว่าแบบมึงไปชนะเขาบางทีมึงชนะก็หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามหนึ่งอะไรแบบเนี้ยแต่เวลาชนะแบบดราม่าแบบเนี้ยโดนนำไปก่อนกำลังจะเดทหาอยู่รอมร่อกระชากตัวเองขึ้นมาจากหลุมได้สำเร็จมันก็จะทำให้ใจเราเนี่ยแบบฮึกเหิมมีความสะใจมีความแบบอะดรีนาลีนมันหลั่งไหลมากกว่าเดิมนะครับก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่แมนยูพลิกสถานการณ์โกงความตายแต่ขอโทษนะฮะไม่ใช่แมนยูทีมเดียวที่โกงความตายพวกพี่ๆก็โกงความตายได้เฉยเลยนะฮะเพราะว่าผมเห็นจบครึ่งแรกโอ้โหเตรียมหัวเราะนะเตรียมหัวเราะต่อกระซิกเตรียมคำนะเตรียมถ้อยคำที่จะเย้ยหยันถากถางล้อเลียนนะฮะเหยียดหยามคิดอยู่แล้วโอ้เช้าพรุ่งนี้หนักแน่กูแรงกระแทกมาเต็มๆโอ้โหเสียงหัวเราะนี่ลอยมาบางคนก็บางคนก็กระแนะกระแหนนะอ่าเห็นอยู่แบบเป็นเพจก็กระแนะกระแหนกันก็ประมาณว่าวิลล่าเขานับหนึ่งเขานับสองแล้วนะแมนยูยังศูนย์อยู่เลยอะไรแบบเนี้ยคือแบบสนุกสนานจบครึ่งแรกสนุกสนานกันใหญ่ไปนอนก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พอครึ่งหลังแมนยูชนะไอ้สัตว์พลิกฮะมีพลิกครับพลิกสถานการณ์กลับมาโกงความตายเหมือนแมนยูเป๊ะเลยโอ้โหสุดยอดอันดับแรกนะฮะจากที่กำลังจะเย้ยหยันกำลังจะเหยียดหยามเหยียบย่ำซ้ำเติมกลับกลายเป็นว่าอุ้ยดีเหมือนกันเทนฮากเอริกเทนฮากจะได้อยู่ต่อจะได้นำความชิบหายมาสู่แมนยูอย่างต่อเนื่อง <laughs> เห็นไหม พอแมนยูชนะเปลี่ยนกลับมาเป็น save เทนฮากเท่านั้นไม่พอครับทุกท่าน เท่านั้นไม่พอนอกจากจะ save เทนฮากแล้วเขายังพลิกเกมกลับมาขอบคุณแมนยูที่ช่วยหยุดที่ช่วยตัดแต้มทีมหัวตารางอย่างแอสตันวิลล่าให้พวกเขาด้วยโอ้โหเฮียสตีนเอาตรงๆนะฮะ คือถ้าผมอ่ะเป็นเป็นแฟนพันธุ์แท้ ของพวกพี่ๆนะฮะ ถ้าผมเนี่ยเป็นแบบ กองเชียร์ของลิเวอร์พูลแบบสุดลิ่มทิ่มถูรูผมจะไม่มีความกลัวแอสตันวิลล่าอยู่ในหัวสมองเลย แอสตันวิลล่าไม่ใช่คู่แข่งครับเป็นทีมที่ ลมเพลมพัดขึ้นมาประเดี๋ยวประดาวสร้างความฮือฮาแค่นั้นแหละไม่ใช่คู่แข่ง เอาตรงๆนะวิลล่านี่ไม่ได้อยู่ในสายตาของผมเลยไม่กลัวเลย ไม่มีความกลัวแอสตันวิลล่าเลยคือเป็นทีมที่แบบคนละเอาตรงๆนะขอโทษใครที่เป็นแฟนบอลแอสตันวิลล่าด้วยคนละตีนคู่แข่งที่ผมกลัวเกรงคือแมนเชสเตอร์ซิตี้คืออาร์เซนอล นะครับแอสตันวิลล่านี่ เขาเรียกว่า นอกสายตา ไม่กลัว ไม่ต้องมาหยุดแต้มไม่ต้องมาตัดแต้มให้แต่นี่เอ้ยพลิกกลับมา ขอบคุณนะครับที่ขอบคุณนะที่ช่วยตัดแต้มแอสตันวิลล่าให้โถรู้กันอยู่ รู้ๆกันอยู่ว่าไม่ได้กลัวว่าไม่ได้อยู่ในสายตา และที่สำคัญนะครับ ต่อให้แอสตันวิลล่าบุกมาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้สำเร็จ ก็ไม่มีทางแซงลิเวอร์พูลขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเพราะว่า ผลต่างประตูได้เสียเนี่ยเป็นรองเยอะแยะมากมาย แล้วอย่าพูดนะฮะผมนี่ผมเป็นคนเกลียดอะไรแบบจ่าฝูงชั่วคราว ที่ห้าชั่วคราว จ่าฝูงร่วมจ่าฝูงร่วมพ่องไอสัตว์ไม่มี นะจ่าฝูงร่วมไม่มีไม่เหมือนแชมป์ร่วมเนี่ยไม่มีแชมป์แชมป์ลีกสูงสุดมันไม่มีแชมป์ร่วมนะไม่มีจ่าฝูงร่วม จ่าฝูงแต้มเท่ากัน เขาก็มีนะครับตัวตัดสินว่าใครจะอันดับสูงกว่ากันเช่นผลต่างประตูได้เสีย ประตูที่ยิงได้ ผลงานในการเจอกันแบบ head to head เจอกันโดยตรง นะการ เล่นแบบแฟร์เพลย์ได้รับใบเหลืองใบแดง หรืออะไรประมาณนี้นะฮะตัวอักษรด้วยก็อาจจะเกี่ยว มันไม่มีเพราะฉะนั้นมันไม่มีจ่าฝูงร่วม ไม่ต้องกลัวฮะว่าแอสตันวิลล่าชนะแมนยูแล้วจะเป็นจ่าฝูงร่วมเพราะจ่าฝูงร่วมมันไม่มีผลต่างประตูได้เสียคุณดีกว่าเขาเยอะ นะแต่แบบวิกลัวจ่าฝูงร่วมก็เลยต้องขอบคุณขอบคุณน้อนๆขอบคุณแมนยูด้วยที่ที่ช่วยหยุดแอสตันวิลล่าให้โอ้โห เฮีย เออ สุดยอดไปเลย นะสุดยอดไปเลยพลิกสถานการณ์เหมือนแมนยูเป๊ะๆกินไม่ลงนะฮะดิ้นได้พลิกได้โอ้โห นะกลับมาเป็นว่าเฮ้ยขอบคุณแมนยูด้วยนะที่ ช่วยหยุด แอสตันวิลล่าให้ <laughs>